ตัวที่ท่านเห็นก็คือปืนหนังสติ๊กนะครับมี2แบบ2แบบก็คือใช้ตัวยางพม่าอย่างนั้นขึ้นยางด้วยมือนะครับถัดมาด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวขึ้นยางด้วยเท้าใช้เท้าเหยียบเพราะว่า เรื่องยางอะไรต่างก็จะแข็งกว่านะครับระบบการใช้งานไกอะไรต่างเรื่องตัวไกปืนนะครับเราสามารถแปลงได้ใช้ไกร่วมกันก็ได้นะครับใช้หรือว่าจะใช้คนละไกก็ได้ใช้ไกถ่างแล้วก็ใช้ไกครึ่งวงกลมก็ได้นะครับอย่างนี้ผมใช้ไกครึ่งวงกลมธรรมดา มันก็แปลงได้เพราะหนึ่งมันใช้ลูกอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่ามันการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลยชุดนี้ให้เด้อนะฮะมีอยู่ประมาณ30กระบอกแล้วก็มีตัวปืนยิงปลานะครับ โอเคมืดค่ำแล้วก็ทำกันแต่เช้านะครับผม เริ่มจะรวนๆรัวๆแล้ว <laughs> โอเคไปดูกันแล้วกันนะครับ อย่างเงี้ย พันท้ายนะครับเราก็ทำมันผมว่าถ้าลูกค้าแบบสอบถามมาจะทำเองนะฮะแนะนำการใช้งานหน่อยนะว่าการประกอบเป็นยังไงบ้างมีช่องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็ทำพันท้ายก่อนนะครับถ้าเราอยากให้แม่นหน่อยก็ใช้พันท้ายแบบแนบไหล แนบไหลอย่างเงี้ยนะครับทรงอ่อนๆออกมาหน่อยมันก็จะได้ไม่แข็งมากแบบว่าเวลาเล็งแรงต่างมันจะเข้ากับลูกตาพอดี ตัวไกใช้ไกครึ่งวงกลมนะฮะตัวยางไกครึ่งวงกลมเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับเสียไม่เป็นเลย มันก็อยู่ของมันอยู่งั้นแหละฮะ100 ปีผมก็อยู่ได้ถึง100 ปีนะครับตัวไกครึ่งวงกลมไม่มีผลอะไรเลยนะครับสแตนเลสซะด้วย ตัวยางก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะหนังรองดีๆหน่อยก็ประมาณนี้ประกอบผมใช้ตัวเหล็กที่เห็นเนี่ยประมาณ2 เซนนะครับ2 เซนคูณ2 เซน หรือว่าเหล็ก6 หุนก็ได้นะครับไปซื้อตามร้านเหล็กก็6 หุนมันจะมีนิ้วหนึ่งก็ หนึ่งนิ้วก็คือตัว8 หุนนะครับ ก็8 หุนกับ6 หุนแล้วกันประมาณนี้ มัดยางนะ ก็ใช้เชือกมาก่อนใช้รีเวทนัดป้องกันการขาดก็จะอยู่ได้นานมากเจีย slope เหล็กรางเหล็กกับรางไม้ผมว่าสู้รางเหล็กไม่ได้โดยส่วนตัวนะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องเล็งเรื่องวิธีต่างๆว่าเราเล็งมันจะเล็งง่ายมันจะเรียบเป็นเหลี่ยม slope ตรงมาเลยทั้งหมดเลยนะครับเรื่องรางไม้นะครับมันจะหนึ่ง เรื่องโดนน้ำบ้างเดี๋ยวก็คดมันก็เรื่องมากด้วยนะถ้าเกิดเราเจอช่างฝีมือดีๆทำตรงเป๊ะอะไรต่างๆก็ว่านไปนะครับ แต่เวลาเล็งเนี่ยเวลาเราเล็งตัวเหล็กมันจะมองเห็นง่ายโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูส่วนเรื่องตัวสไลด์ก็อย่างเงี้ยฮะใช้ยางมันใช้ยางหลายเส้นใช้ยางหลายเส้นมันก็จำเป็นต้องใช้เท้าเหยียบออกเอาอันนี้เขาเรียกว่าตัวปืนสไลด์ผมใช้ไกตัวเดียวกันเลย เรื่องตัวไกจะใช้ไกถ่างก็ได้ใช้ไกครึ่งวงกลมก็ได้นะครับไกครึ่งวงกลมเนี่ยมันจะใส่ลูกอะไรก็ได้ครับตั้งแต่8 มิลจนถึง25 มิลได้หมดเลยแล้วจะใส่ลูกแต่ถ้าเกิดเราจะยิงลูกเหล็กนะครับ ก็ใช้ไกถ่างก็ได้ไกถ่างมันก็จะ ปล่อยวิถีต่างๆผมว่ามันถือว่าได้แม่นกว่าดีกว่าคนละอย่างคุณพี่เลือกเอานะครับแบบนี้โอเค เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขอเอาเนี้ยไปตั้งกล้องตรงข้างหน้าก่อนแล้วโอเคนะฮะแป๊บเดียวครับ อย่างที่เห็นนี่ก็คือประกอบแล้วนะครับแล้วก็เหลือใส่ไกใส่ยาง อยากรู้ เนี่ยด้านนี้นะครับตัวอุปกรณ์ ความยาวโดยรวมนะครับ ผมใช้อยู่ที่1เมตร40อันนี้ลงสีเรียบร้อย ด้านนี้เสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะฮะอันนี้เราจะส่งแล้วลูกค้าที่สั่งไว้นะครับรอเดอร์นะครับ ตัวไม้เป็นไม้ประดู่ อย่าลงสีมันก็จะสวยอย่างเงี้ยนะครับ บางตัวก็ติดกระพี้บ้างนะครับบางท่านแบบว่าก็ไม่ชอบแบบว่ามีแก่นล้วนนะครับ เพราะว่า เอามีแก่นหน่อยมีกระพี้หน่อยนะครับ มันก็จะสวยไปอีกคนละแบบกันอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะมีตัวพันท้ายสั้นอย่างนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวพันท้ายยาวนะครับ ก็จะนิ่งขึ้น แต่โดยส่วนตัวผมดูแล้วก็ผมยิงได้หมดนะครับ ผมก็นิ่งเหมือนกัน เพียงแค่เราแบบว่าศึกษาหน่อยนะครับ ว่ามันไม่มีพันท้ายเนี่ยมันจะเล็งยังไงอย่างเงี้ยนะฮะตัวชุดมันโอเค ยาวไป ด้านนี้ก็มีนะครับ อุปกรณ์ เดี๋ยวผมจะรีวิว รวมๆนะครับ มีทั้งตัวปืนยิงปลานะครับ ตัวปืนสไลด์อย่างนี้นะครับ ตัวมินิอย่างเงี้ยนะครับ มันก็หลายอย่างเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวยาวนะครับป๊าดนะครับปืนยิงปลาตัวสั้น มีตัวปืนยิงปลาตัวท็อปในร้านนะครับ ที่ทำอยู่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับโอเค ด้านนู้นก็ยังมีตัวแล้วก็ยังมีตัวพันท้ายเปล่าๆก็ยัง มันบอกว่าเบิร์ดหรอกครับโอ้มันหลายโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะยิงอยู่ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ อ่ะไปยาวกัน ผมยืนประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปืนพันท้ายสั้นนะครับ ในราคาก็คือผมเลนะครับ โดยปกติทำอยู่ที่ 1,900นะครับ ช่วงนี้ผมจัดโปรเดอร์นะครับ มีอุปกรณ์พร้อมยิง มีตัวยางให้ 2 ชุด มีลูก 100 นัด เป็นลูกดินนะฮะที่แถมให้ จริง ๆ ลูกไหนล่าดีนะครับ ได้หมดเลยตั้งแต่ลูกแก้วนะครับ ลูกเหล็กก็ได้นะฮะ แล้วก็ลูกดินก็ได้หมดเลย พูดถึงว่าล่าได้ด้วยกันทั้งหมด ขึ้นยางนะครับ อย่างเงี้ยครับ ขึ้นยางเสร็จ แล้วลูกนะครับ ถ้าจะยิงหนูยิงตัวสัตว์ใหญ่ๆต่างๆจะเอาให้ล่วงเลยเราก็ใช้ลูกดินเนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมาะสูงสุดแล้วนะครับระยะการยิงนะครับเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณ 13 เมตร ถึงนู่นนะครับ โอเคนะฮะจะไกลไปไหม <laughs> โอเค เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับโอเคนะครับ ผมพูดถึงว่าได้เปรียบดีเพราะว่าผมยิงหนังสติ๊กมือนะครับผมยิงไม่ค่อยแม่น <laughs> ผมเล็งไม่เป็นนะครับผมถนัดแบบเล็งเอางี้แหละฮะง่ายดี ขึ้นยางแล้วก็ยิงนะครับ เอาไว้ไล่สัตว์ก็ได้นะครับ พูดถึงว่าสะดวกดี นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นยางนะครับ แล้วก็เกาะ สะดวกดีนะครับกระทัดรัดดีไม่มันไม่ต้องยาวอะไรมากนะครับ อย่างเงี้ย ความตึงยางนะครับอยู่ที่เราตึงยางนะ คุณพี่จะเอาแบบแรงๆแรงต่างแล้วก็เราก็มัดยางเข้าไปตึงๆเข้าไปอีกนะเอาขึ้นจนแบบว่ามือสั่นเข้าไปเลยก็ได้นะครับพูดถึง อย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวพันท้ายสั้น ถ้าเกิดเราจะแบบ ให้มันนิ่งหน่อยช่างแบบว่าตัวชุดบนเนี่ยนะครับให้มันช่วงชักยาวขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะโอเคนะด้านนี้น่าเห็นนะ นี่ตัวสั้นผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัวยาว ตัวนี้ตัวยาวช่วงชักผมเพิ่มเติมไปนิดๆแล้วก็แตกต่างก็คือเรื่องพันท้ายตัวโดดเด่นเลยก็คือมันก็จะนิ่งมากขึ้นสำหรับลูกค้ามือใหม่ต่างๆที่เรายิงกันทั่วๆไปนะครับโดยรวมที่เขาแข่งขันเนี่ยจริงก็ต้องเป็นพันท้ายยาวแบบนี้ ขึ้น นะครับ ประกอบ แล้วก็ใส่ลูก เราก็ยิงออกไปเล็งก็ตามอาจจะให้แม่นมากขึ้นเราก็ติดกล้องติดเลเซอร์ก็ไปช่วยนะครับ โอ้โห แน่นอนเลยครับตัวนี้นะมันนิ่งดีผมชอบนะครับโดยส่วนตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยิงชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวไปยิงตัวปืนสไลด์ตัวปืนยิงปลาต่อนะฮะมันมืดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ผมยืนตรงนั้นน่าจะประมาณ11 เมตรนิดๆนะครับโดยระยะแข่งขันก็จะใช้ประมาณ12 เมตร สูสีกันประมาณนี้แหละนะฮะ แม่นยำก็ไปเพิ่มเติมเรื่องการใช้งานเอา ไปจูนยางเอา โอเคเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ เก็บตัวนี้เสร็จเอาตัวไหนดี เล่นตัวปืนหนังสติ๊กนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ได้เป็นตัวสไลด์นะฮะ ตัวปืนสไลด์เนี่ยนะครับมันเพิ่มมันแตกต่างก็คือเรื่องตัวพันท้าย ยาวสั้นแล้วก็ตัวช่วงชักเรื่องตัวยางความแรงนะครับถ้าเราเกิดเรายิงไม่ไกลมากนะครับระยะสัก ไม่เกิน20 เมตรเนี่ยผมดูมันจะแตกต่างเรื่องความแม่นแต่เรื่องความแรงนะครับมันอยู่ที่เรานะไอ้เรื่องลูกเนี่ยคุณพี่ก็ใส่ลูกไปที่นี่ สไลด์ผมชอบก็คือตัวนี้เป็นตัวมินิ น่ารักมาก ยิงแบบระยะสักประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยืนมันจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะฮะ ผมชอบมันสะดวกดี ผมจะยืนตัวนี้จะบังไหม นะฮะ เหมือนเราเหยียบใช้เท้าเหยียบอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเราก็ยิง นะครับยิงออกไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องไปใกล้ๆกันนี้กัน ผมยืนไม่ถนัดนะฮะเดี๋ยวมันจะยิงตัวนี้ให้ดูนะครับ โอเค เราใส่ลูกเหล็กลูกแก้วลูกดิน ส่วนเรื่องตัวยางตัวนี้เป็นตัวยางไล่ยางไล่เนี่ยผมจะให้สีแดงไปนะครับตัวเล็กๆเอาไว้เพราะว่ามันเหมือนกับไล่ลิงไล่อะไรต่างไล่สัตว์ที่มันเข้ามา ในสวนเราแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะล่างจริงผมจะมีตัวยางตัวหนาให้ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบแบบนี้ โอเคนะฮะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เหยียบออกแบบนี้ครับเพราะว่ายางมันแข็งมากมันจะต้องเป็นแบบนี้ ไปดูเป้ากันเดี๋ยวผมจะยิงลองดูนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ต้อง <laughs> เดี๋ยวต้องเล็งดูนะว่ามัน นะครับอย่างนี้โอเคได้แล้ว ใส่ลูกนะฮะหนึ่งปุ๊บแล้วก็ใช้เท้าเหยียบครับ อย่างนี้แล้วก็ยิงออกนะ ยิงกระเด้งกระเด้งอยู่ เอาอันเดิมนี่แหละฮะ โอ้ยยิงไม่ถูก เดี๋ยวให้มันหยุดแป๊บนึงนะครับ จริงๆมันเป็นปืนสไลด์เนี่ยมันจะเหมาะกับระยะก็คือแบบ ไม่ต้องไกลมากนะครับถ้าจะเอาความแม่นนะครับถ้าจะเอาแม่นจริงเราต้องติดเลเซอร์เอาผมยิงนี่ก็น่าอยู่มันสัก6 เมตรนิดๆนะฮะ เล็งมันก็เล็งแบบสายตาเปล่าๆแบบนี้กะเอาไม่รู้ว่าตัวนี้ไปทางไหนนะครับขอดูก่อนแล้วกัน นะครับ โอ้ลูกเหล็กไปนู่นเลยครับ ตัวนี้เหมาะกับไล่ยางตัวนี้นะครับแล้วเปลี่ยนยางแรงๆเอามันก็จะเป็นยิงมันจะแรงกว่านี้หน่อยไอ้ตัวกระป๋องนี่มันแบนพี่มันยิงไม่รู้จะยิงยังไง <laughs> มันโดนยิงมันแบนๆนะครับโอเคนะครับผมจะลองดูนะ โอ้ แบนๆก็ยังถูกนะครับแต่ใช้ในการเล็งเอาหน่อย สะดวกดี ดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะครับยิงอะไรเดีย น่าจะไม่โดนหรอกมันดิ้นไปดิ้นมานะฮะ โอ้โดนเฉยวะนี่ ลูกถ้าเป็นตัวไกลทางแบบนี้ใส่ลูกตั้งแต่8 มิลนะครับเหมาะยิง8 มิลก็เป็นพวกงานปืนลมอะไรต่างๆอย่างนั้นนะครับได้หมดเลยนะครับ ต้องดิ้นไปดิ้นมาฮะ โอ้ยโดนเหมือนกันนะครับก็แต่ผมพูดถึงก็คือเรื่องความสะดวก นะฮะโอเค ไอตัวสไลด์นี้ผมเลยราคาก็คือเหลืออยู่ที่ 1,900 อย่างเงี้ย นะครับโอเคไม่เป็นไรไปละ ตัวนี้นะครับตัวสั้นตัวเล็กมียางให้2ชุดแล้วก็มีลูกให้100 นัดเป็นตัวลูกเหล็กต่างๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูตัวอะไรกันดี ปืนยิงปลาไหม สไลด์มันมีหลายตัวตั้งแต่ตัวสั้นตัวยาวต่างๆนะครับแรงกว่านี้ก็มี เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูตัวปืนยิงปลานะครับ ค่อยๆเลี้ยวเดี๋ยวจะตาลาย <laughs> ผมเองยังลายเลยนะครับ ปืนยิงปลาผมตัดสินใจก็คือคุยกับทีมงานทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เอาตัวนี้มาจัดโปรให้เป็นตัวนี้เป็นตัวยาวแบบนี้นะครับ ตัวยกยิงสั้น เรื่องตัวยางรองรับได้3เส้น ใส่ได้3เส้นนะครับเป็นตัวปีกรองรับลูก roller ได้นะครับคุณพี่จะเอา roller บอกผมนะครับเพิ่ม200 บาทมีลูก roller เป็นลูกปืนให้ มีตัวลอกสาย PE นะฮะ ยาวโดยรวมก็จะเป็นตัวลาเนี่ยยาวอยู่ที่80 เซน อันนั้นช่วงชักนะครับยาวโดยรวมคือเมตร 20ช่วงชัก80มาตรฐานดี ยิงลูกได้ก็4 มิล 4.2 4.5 ได้หมดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็สวยดี ไปดูกันโอเค เดี๋ยวมันขึ้นยางไปธรรมดาก่อน ใส่ลูกแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเราจะเอาแม่นๆเราต้องใส่แบบยาวๆไปนะครับเป็นพันท้ายแนบไหล่ไปเลยนะฮะเพราะว่านี่ผมจะยิงไปธรรมดาอย่างนี้เอานะครับ โอเคคล่องตัวดี ครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ยิงตัวกล่องไปแล้ว ส่วนเรื่องราคาผมพร้อมยิงให้มีอุปกรณ์ครบชุดนะครับเซตนี้จริงๆมาทำอยู่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,500 นะครับ เลก็คือในคลิปนี้ได้คุณพี่ดูเอานะครับว่าสนใจตัวปืนยิงปลาแบบยกยิงพร้อมใช้งาน เรื่องตัวไกปืนผมใช้เป็นตัวไกสแตนเลสนะครับ มี safe นกข้างบนให้กันลั่น อย่างเงี้ยนะฮะ ตัวปีก ก็รองรับได้นะครับ รองรับลูก roller ได้ ตัวรางเป็นรางตัวใหม่ ใส่ก็คือ ใส่เลเซอร์ได้ใส่กล้อง red dot ได้เลยนะครับ ตัวรางตัวชุดรางนี้ 20 มิล เห็นไหมฮะลงตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.4 กิโลกรัมนะครับ พร้อมใช้งานอันนี้ชั่งเรียบร้อยแล้ว มีตัวไหนอีกไหมฟึบฟึบ ไปดูภาพดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ สะดวกดี เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะโดยรวมก็น่าจะประมาณสัก15 นาทีนะฮะ ขอเวลาอีก2 นาทีว่าเป็นยังไงบ้าง สนใจตัวปืนหนังสติ๊ก ด้านนี้ อันนี้เหลือลงสี ลงสีเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ พร้อมส่งนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ตัวนี้ผมลดราคาเหลือตัวปืนยางพม่ามีพร้อมมาใช้งานนะครับ มียาง2ลูก100 นัด ราคาเหลืออยู่ที่1,500ส่วนตัวพันท้ายยาวนะครับ2,900นะครับ ราคาเดิมเนี่ยผมทำอยู่ที่ เหลืออยู่ที่2,000ถ้วน อย่างเงี้ย อันนี้ก็รอลงสีแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับ มัดตัวยงตัวยางอะไรต่างก็มีให้เรียบร้อย แล้วก็ถัดมาก็เป็นตัวปืนสไลด์ตัวมินินะครับ มินิอยู่ด้านไหนเอ่ยด้านล่าง อย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นตัวปืนมินิ มียางให้2ชุดมีลูก100 นัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยด้านบนก็คือรอประกอบตัวใช้งานอยู่ด้านนี้ แล้วก็มีตัวด้านนี้ อันนี้เหลือ1,900นะครับ ส่วนตัวปืนยิงปลานะครับ ผมเลไรเดอร์นะครับ2,500นะครับ ผมลดเหลือที่เอา1,700 1,700 บาทรวมส่ง มีลูกหนึ่งยางหนึ่งพร้อมใช้งาน มีลอกสาย PE ให้นะครับ ตัวสาย PE ก็คือ80 ปอนด์ ปลาก็ 7-8 โลคือเอาได้สบาย พูดถึงนะ10 โลก็ยื้อช่วยกันหน่อยนะฮะ ก็มียางอุปกรณ์ให้เนี่ย อุปกรณ์ก็คือพร้อมตัวใช้งานให้นะครับ จะเป็นตัวยกยิงทั้งหมดเลย ถัดมาหน่อยนะฮะ นอกนั้นก็เป็นตัวสไลด์ยาว สไลด์ยาวอย่างนี้ก็ลดให้ สไลด์ยาวมันก็จะมีตัวพันท้ายแนบไหล่ให้ อันนี้ก็ลดเหลือ2,500นะครับ ทั้งหมดเลยตัวยาวๆอย่างเงี้ย จะเป็นตัวพันท้ายสั้นก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นตัวปืนยิงปลาตัวท็อป ตัวท็อป2,500นะครับ อันนี้คือตัวปืนยิงปลาตัวท็อปทั้งหมดเลย เป็น รางหนาขึ้นเป็นตัว X แล้วก็มีตัวธรรมดาเนี่ยพันท้ายยาวอย่างเงี้ยนะครับ พันท้ายยาวผมลด เมื่อกี้ก็คือไอตัวพันท้ายสั้นนี่1,700ตัวยาวนี่ผมทำอยู่ที่2,000นะครับลดเร็ว2,000ละ รวมส่งไม่ต้องรอนานนะครับ ส่งวันเดียวถึงนะครับ แล้วก็มีตัวพันท้ายเปล่าๆอย่างเงี้ยนะกำลังไล่ประกอบกันอยู่ อย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็ปิด <laughs> กำหนดแล้วนะเพราะว่าทำงานแต่เช้านะครับก็ถือว่าง่วงมากนะครับแล้วก็มีด้านหลังโอเคเรื่องเบอร์โทรนะครับคุณวิทย์ทักไลน์มาก็ได้นะครับอันนี้เป็นเบอร์ไลน์ของผมเองนะครับแล้วก็เป็นชื่อใน Facebook ที่ใช้กันอยู่นะครับ0652818758นะครับ นะฮะทักไลน์เอานะครับหรือว่าจะโทรก็ได้ส่วนเรื่องยางนะครับอันนี้คือยางมาม่านะครับที่อย่างที่เนี่ยกำลังมัดกัน ถ้าเป็นในช่องอะไรต่างก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพอดีเพิ่งทำได้ไม่นาน ไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube นะครับแล้วก็เป็นใน อยู่ในเพจอะไรต่างๆนะครับทำไม่กี่เดือนเองนะฮะฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่เพราะว่าจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับเผื่อมีโอกาสเผื่อมีสินค้าใหม่อะไรต่างๆเอามาโปรโมทนะครับเอามาพูดคุยกัน เนี่ยก็ยังทำกันอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ โอเคครับผมฝากขอบพระคุณนะครับที่เสียสละนะครับรับชมด้วยผมก็งอมๆนะเพราะว่า <laughs> พูดไปก็รัวไปนะฮะเพราะว่าก็ทำแต่เช้ามันเมื่อยเป็นกัน โอเคเดี๋ยวจะพักผ่อนกันละ ขอบพระคุณครับนะฮะขอบพระคุณครับผมนะครับ ขอบคุณครับ